ไม่กล้ามองทาง เวลามองทางแล้วแบบไม่กล้าหายใจเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นเช้าวันที่2นะคะ ที่เมืองปูตาโอนะคะตอนนี้ค่ะเราก็จะออกจากโรงแรมนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นชื่อป้ายโรงแรมของเรานะ
ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเรา
ตอนนี้ค่ะ วันนี้เรายังไม่เดินนะคะ เดี๋ยวเราอะค่ะจะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปก่อน แต่ว่าตอนนี้พี่ๆก็มารอรับเราแล้วนะคะ
พี่นินต้องเลือกละจะนั่งกับคนไหน
ต้องเลือกคนที่หล่อที่สุดไหม <laughs> ไม่ใช่นะคะต้องขับเก่งที่สุดนะ
โอเค อ่ะเลือกเลยเลือกกันเลย ให้เธอเลือกกันเลย
เอาคันไหนดี
อ่ะพี่นินไปเลยไปเลือกมอเตอร์ไซค์เลย คืนก็เหลือ คำถ่ายรูปกันนะ
ถ่ายรูปกันนะ
ถ่ายรูปหมูอ่ะมันถ่ายอ่ะ
ถ่ายรูปหมูกันแน่นอน
หมูน่ะ
ในที่สุดค่ะก็เลือกมอเตอร์ไซค์ได้แล้วนะคะ คันนี้จะเป็นคนที่ขับให้นินนะ
โอเค
หน้าตาไหนดูซิหน้าตา
คนนี้
ไหนไหนไหนไอ้เกินนั่นนี่ละ <laughs> เออน่ารักน่ารักโอเค <laughs> ที่สุดนะคะนี้ก็ได้แล้วเนาะอันนี้คือเลือกเรียบร้อย
คันไหนคันไหน
แต่อันนี้คือมาแย่งเขา <laughs> ระวังมอเตอร์ไซค์ข้างหลัง ก็คือ น้องเขาเสียสละให้นะคะก็เลยได้คันนี้ละนะคะอันนี้น้องเขาเสียสละให้นะน้องเขาจะไปนั่งคันนี้นะ ที่อะไร ที่อะไรมาติโลละ
我要开啊啊！我当时多
ยาละที่ยาละ โมอยู่ไอ้เนาะโมอยู่สร้างโมไม่ยาวเลยเนาะอ่ะ ตีโอเค แป๊บนึงนะ โอเค ยาเตโน
โอเคเนาะ
ยาเตโนโอเคโอเคโอเค ได้ได้ได้
บอกอะไรเตรียมพร้อมนะคะ
เตรียมพร้อมค่ะ
ไม่ต้องเข็นรถด้วยนะ
ไม่
ออกแล้ว
ค่ะ
วันแรกนะคะก็ตื่นเต้นมากเลยจะออกจากเมืองปูตาโอเนาะก็เตรียมพร้อมเลยทั้งที่ดูสภาพอากาศแล้วฝนน่าจะตกนะคะแต่อีชั้นนี่แว่นเอยนะคะหมวกกันแดดเอยร่มเอยเสื้อกันฝนเอยเตรียมพร้อมค่ะ ทุกคนตื่นเต้นเตรียมตัวกันมาอย่างดีจนพี่โตแซวว่าเราเหมือนพวกที่จะไปตัดอ้อยในป่านะคะก็ออกจากเมืองปูตาโอมาแล้วนะคะอันนี้คือหมู่บ้านพี่น้องชาวไทยใหญ่ค่ะไต้คำตีหลงนะคะมีภาษาไทยใหญ่เขียนเนี่ยค่ะตรงป้ายเนี่ยค่ะทางเข้าวัดเนาะมีภาษาไทยใหญ่เขียนด้วยชื่อ บานมั่งบานปัง ถ้าพูดผิดต้องขอโทษทีนะคะก็ ยังเป็นทางราบอยู่นะคะทางที่ ลาดด้วยยางมะตอยอยู่นะก็ชิลๆสบายๆค่ะฝนก็ไม่ตกนะคะบรรยากาศสองข้างทางก็ ดีมากอากาศก็ไม่มีมลพิษนะคะสองข้างทางก็สะอาดสะอ้านค่ะ
มินป้าฟ้าเริ่มในอะไรมินป้า โหยอย่างขึ้น
ลมพัดแรงมากจนน้องเขาต้องเอาถุงพลาสติกมากันขานะคะแล้วก็พี่ลูกหาบของเราคนนึงขอวิ่งเข้าไปเอาเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะคะก็รอเขาเนาะในระหว่างที่รอค่ะก็เจอคุณพี่เขาเก็บก้อนหินก็เลยเข้าไปคุยทักทายกับเขาดูค่ะ
อาม่าปาชาเล่
เจ้าเคเก้าดา
อ๋อเจ้าเคเก้าดา อาม่าละวันลุมเยี่ยวนอ
ဟုတ်ကဲ့
อ่า
ဟုတ်ပါတယ်
เจ้าเคเก้าตาเด้
เจ้าเคเก้าตา
อาม่าเจ้าเคป่าตอนลบโพเลย
แล้วก็เก้าตา ชุคันมาเทฟู
อ๋อ
ชุคันมาเทฟูเก้าตา
อ๋อฮาลา
ก็ถามพี่เขานะคะพี่เขาบอกเป็นคนละวันมาเก็บก้อนหินเก็บไปทำไมเขาบอกเอาไปใส่ในห้องอาบน้ำนะคะ
ตอนปีน้องบ๊ายบาย บ๊ายบาย
พอเดินทางผ่านหมู่บ้านมาได้ประมาณ 4-5 หมู่บ้านนะคะทางยางมะตอยก็ไม่มีแล้วนะคะก็จะเป็นทางก้อนหินแบบที่เราเห็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้นะคะที่เขาจะทำสะพานเนี่ยก้อนหินก็ไม่มีละฝนก็ตกลงมาอีกด้วยนะคะก็ค่อนข้างที่จะ ขับมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างยากเหมือนกันแต่โชคดีเนาะที่น้องลูกหาบนะคะเขาขับมอเตอร์ไซค์เก่งมากนี้ไม่ล้มสักครั้งหนึ่งเลยที่บอกแบบนี้เพราะว่าในสมาชิกของเราอะค่ะพี่โตเนี่ยล้มมอเตอร์ไซค์ล้ม6รอบ7รอบเลยนะคะ ฝนเริ่มตกปล่อยๆนะคะหันกล้องมาทางตัวเองจำตัวเองแทบไม่ได้เหมือนไอ้มดแดงเลย พอถนนเริ่มไม่มียางมะตอยไม่มีก้อนหินแล้วเนาะแล้วฝนเริ่มปล่อยๆตกลงมาเนี่ยถนนเริ่มยากขึ้น นี่ก็จับโทรศัพท์ข้างนึงนะคะแล้วก็จับเบาะที่นั่งข้างหลังข้างนึงแล้วก็ถ่ายข้างหน้าไป ก็เลยถามน้องเขาว่าปกตินั่งจากเมืองปูดาโอไปหมู่บ้านซียาดำหมู่บ้านสุดท้ายก่อนที่จะเดินขึ้นภูเขาน้ำแข็งเนี่ยต้องนั่งรถกี่ชั่วโมงขอโทษค่ะต้องนั่งมอเตอร์ไซค์กี่ชั่วโมงเขาบอกแค่3ชั่วโมงเองนะคะ แล้วมันเป็นถนนดินแดงอะเนาะถนนดินโคลนเนี่ยพอฝนตกหนักมากก็แบบ นะคะสมาชิกของเราทั้งหมดนะคะมี11ท่านแล้วก็มีมาจอยกับเราอีก5ท่านก็รวมทั้งหมดเป็น16ท่านค่ะส่วนผู้นำทางไกด์แล้วก็ลูกหาบของเราทั้งหมดมี24ท่านค่ะ ไกด์เขาบอกระยะทางจากเมืองปูตาโอไปเมืองเซียดำเนี่ยระยะทาง14ไมล์นะคะ14ไมล์ก็คือจากตัวเมืองเชียงตุงไปหมู่บ้านกัดฟ้าไปกลับเนาะ7ไมล์7ไมล์ก็14ไมล์นะคะแต่เนื่องจากฝนตกเนาะทางมันก็ค่อนข้างยากลำบากหน่อยนึงนะคะยากขนาดไหนก็ให้ภาพบรรยายแล้วกันเนาะ
คำเริ่มคำเริ่ม คำเริ่ม
พี่คนเมื่อกี้ชื่อพี่เฮงคำนะคะสมาชิกของเราค่ะอายุ60แล้วนะคะเป็นผู้อาวุโสในทริปของเราเนาะพี่เฮงคำค่ะ แล้วก็คนขับของนี้เก่งมากเลยนะคะนี่ถามเขาว่าจะต้องลงไหมเขาบอกไม่ต้องนะคะนี่ก็ต้องนั่งเกาะติดข้างหลังแล้วแบบไม่กล้าหายใจเลยนะคะเพราะดูจากถนนหนทางแล้วแบบ คิดว่าขึ้นไปบนดอยที่เชียงตุงหนักหนาสาหัสแล้วนะคะมาเจอที่นี่แบบ ไม่กล้าหายใจเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะเราก็ได้มาถึงตรงจุดพักกินข้าวเที่ยงกันนะคะจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดสุดท้ายที่รับสัญญาณโทรศัพท์ได้นะคะที่สามารถโทรแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตได้เนาะถ้าผ่านจุดนี้ไปแล้วก็จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะจะโทรหาที่บ้านก็ไม่ได้และใช้อินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นที่ของรัฐบาลนะคะที่เขามาสร้างถนนนะเนาะแล้วเขาก็เหมือนมาปักหลักอยู่นะคะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เราพักบนดอยเนาะพี่เขาก็เรียกเข้ามาข้างในแล้วเขาก็จะมีชาจีนให้เราด้วยนะคะมิงกะลาป้า
เดี๋ยวเรากินข้าวในนี้กันในระหว่างที่รอสมาชิกของเรานะคะ อันนี้คือกับข้าวตอนกลางวันจะเป็นข้าวผัดมีถั่วลิสงแล้วก็มีไก่4ชิ้นนะไก่ทอด4ชิ้นค่ะ
พักเที่ยง
อันนี้คือข้าวกล่อง
ข้าวกล่องนี่โชว์ให้ดูก่อน
มีอะไรบ้าง
ก็จะมีนะคะถั่
ข้าวผัด ถั่วลิสงคั่ว
ลิสงคั่วแล้วก็เนื้อไก่
ไก่แห้ง4ชิ้น
ไก่แห้งแล้วก็พริก แล้วก็ข้าวคั่ว
กันนั่งกินที่ไหนมีผู้ชมเขาเลยเขามีน้ำ
กินในอะไร
กินในก็ไรอ่ะ
มัน
เจ้าชาโคน้อยค่ะนี่ตั้งชื่อให้เนาะมากินไก่แล้วก็ไปนอนขดแล้วค่ะ กันลอยๆเนาะ
ร้อนค่ะ
ไปกันลอยๆค่ะ ตอนแรกๆนะคะแล้วก็โอ๊ยขับมอเตอร์ไซค์ adventure เห็นวิวเห็นถนนเห็นภูเขาเราก็เลยขอไกด์เขานะคะว่าเราขอขับรถเองนะคะกับพี่หอมนะที่นั่งข้างหน้านี้แหละนะคะแต่พอไปเจอถนนแล้วเนี่ยเราพากันส่ายหัวเราบอกโอ้นะขอเก็บคำพูดที่เราพูดเมื่อกี้นะคะ เพราะเราก็นึกว่าชิลๆเราก็โตมากับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเนาะแต่ที่ไหนได้ดูถนนสิคะ ทำเอาสมาชิกหลายๆท่านยิ้มไม่ออกแล้วก็ นั่งเกรงกันไม่กล้าหายใจกันเลยทีเดียวค่ะก็มีสมาชิกหลายท่านล้มนะแต่ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมายเนาะแล้วก็ต้องเดินลงแล้วก็ต้องช่วยดันมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ แต่ที่นี่นั่งมากับน้องเขาที่เรียกน้องก็คือน้องเขาเพิ่งอายุ20นะคะหม่องตีทันเนี่ยขับรถเก่งค่ะไม่ได้ลงสักทีหนึ่งเลยเนาะแต่เมื่อกี้นี้ขอลงนะเพราะนี่กลัวนะคะแล้วรอบนี้จะลงเขาก็บอกไม่ต้องลงนั่งเฉยๆเพราะถ้านี่ลงแล้วเนี่ยน้ำหนักมันจะเบาแล้วมอเตอร์ไซค์อ่ะเขาบอกว่ามันจะลุยคนไม่ได้นะคะต้องนั่งให้มันหนักๆนี่ก็เลยโอเคนะคะก็เลยไม่ได้เดินลงเนาะ เขาบอกว่าตั้งแต่เปิดให้ท่องเที่ยวภูเขาหิมะเมื่อเดือนธันวานะคะจนถึงมีนาคมต้นเดือนเนี่ยฝนไม่ตกสักครั้งนะแต่พอพวกพี่มาปุ๊บฝนตกเลยเนี่ยเขาก็ หยอกๆเราเนาะ จากที่เขาบอกว่านั่ง3ชั่วโมงเนี่ยคงจะไม่ใช่แล้วเพราะว่าเราเดินทางมาถึงที่นี่ก็ประมาณเกือบบ่ายโมงกว่าๆเกือบบ่ายสองแล้วอะค่ะดูพี่เฮงคำกับหม่องติ้งงันลุยโคลนค่ะ โอ้หนักมากนะคะแบบไม่กล้าหายใจกันเลยค่ะแบบ เนี่ยรถข้างหน้าก็นะ ให้ภาพมันบรรยายดีกว่าเนาะ หัวหน้าทริปของเรานะคะใส่เสื้อกันฝนสีฟ้านะคะพี่โตโตแสงนะคะล้ม6รอบแล้วค่ะมอเตอร์ไซค์ล้ม6รอบแล้วยังไม่พอนะคะไม้มันมาหักอีกนะคะก็ต้องช่วยเขาแถมยังไม่พอค่ะต้องช่วยดันรถอีกนะคะก็แต่แกบอกว่า happy มากนะคะ ก็จะชอบแนวนี้กันเนาะกลุ่มของนี่นะคะ ถนนหนทางถ้าฝนไม่ตกเนี่ยเขาบอกสบายเลยแค่3ชั่วโมงแต่นี้ไม่เชื่อนะ เพราะว่าเรา นั่งมาตั้งแต่9โมงเช้านะคะไปถึงที่หมู่บ้านก็ประมาณเกือบๆโอ้เย็นเลยอะค่ะ น้องลูกหาบคนไหนที่รอดแล้วนะคะก็จะวิ่งมาช่วยกันเข็นรถช่วยกันดันรถเพื่อนๆอีกนะคะก็น้องๆเขาน่ารักมากเลยค่ะตั้งใจทำงานแล้วแบบ และซื่อสัตย์มากด้วยนะคะเป็นส่วนมากจะเป็นน้องๆชาวละวันค่ะแล้วก็จะมีชาวลีซู 4-5 คนนะคะในบรรดา24 คนเนาะ ใจหายใจคว่ำมากเลยค่ะพอมาถึงที่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำมาริคะนะคะค่อยหายใจโล่งขึ้นหน่อยค่ะก็น้องเขาก็ถามว่าพี่จะถ่ายรูปไหมนะคะพลาดที่ไหนคะก็โอเคเนาะเขาก็จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ จัดท่าให้แอคท่าแล้วก็ถ่ายรูปให้เลยนะคะ อันนี้ฝีมือการถ่ายรูปของน้องลูกหาบที่ขับมอเตอร์ไซค์มาให้นี้นะคะ เสียงแม่น้ำคือแบบดังมากคือแม่น้ำไหลแรงมากนะคะแม่น้ำมาริคะที่จะไปรวมกับเมฆะแล้วกลายเป็นแม่น้ำอิรวดีนั่นเองค่ะพอถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนั่งมอเตอร์ไซค์มาถึงตรงกลางสะพานรถเสียค่ะสตาร์ทไม่ติดค่ะ แล้วเรื่องของเรื่องคือนี่เป็นคนที่กลัวความสูงด้วยนะคะสูงแค่ประมาณตึก2ชั้นก็คือขาสั่นแล้วอะเวลามองลงมาข้างล่างนะคะก็เลยต้องรีบๆไปรอข้างหน้า น้องๆเขาก็ไปจอดมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าแล้วก็มาช่วยกันค่ะ นะคะ ตอนนี้บ่าย 3 โมงนะคะ กว่าจะถึงที่ หมู่บ้านเสียตัมก็คือ มืดพอดีเขาบอกอย่างนั้นเนาะอันนี้ก็แวะซื้อของกันนะคะแล้วก็สักกึบสองกึบให้ร่างกายอบอุ่น
ครับ
<laughs> อีเดเนาะ
အေးတယ်
เออ <laughs> หมูหยวนลูกลีเนาะ เออ
ဒီဘက်မိုးကင်ဒါအေးတယ်နော်
อ๋ออายันอีเดโอ้ลั่นแหละอายันสุด
ဟုတ်တယ်ဒါ
เออ อันนี้คือร้านค้าเล็กๆนะคะ <laughs> มิงกะลาปา <laughs> อันนี้คือไฟฉายนะคะ เดี๋ยวซื้อไปแล้วก็ ไฟฉายนี่ 3,500 ถ่าน 2,000 ขายแยกทั้งหมดเป็น 5,500 อันนั้นคือถ่านอามาตะขาเต้เทไปอะไรเลยนะ อ๋อไอเองเงี้ยอันออกมา เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำนะคะ ที่หมู่บ้านเขามีสวนหลังบ้านด้วย ปลูกผักกัดนะคะดอกผักกัดเต็มเลย แล้วก็เลี้ยงแม่ไก่ ร่มรื่นเย็นสบาย เขาบอกถ้าอากาศดีอ่ะจากหมู่บ้านนี่ก็จะเห็นภูเขาน้ำแข็งนะคะ แต่ว่าเราต้องเดินทางไปอีก3 ชั่วโมงค่ะ กว่าจะไปถึงที่หมู่บ้าน สุดท้าย เป็นเขาน้ำแข็งนะคะ หมู่บ้านเซียตัมค่ะ ทางมาห้องน้ำค่อนข้างที่จะ เปลี่ยวหน่อยนึง โอเค ถึงแล้ว ถ้าเทียบกับรัฐอื่นๆที่นี่เคยไปเที่ยวมานะคะ อันนี้คือหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่แถบชนบทอะที่ห่างไกลจากตัวเมืองมากนะคะ แต่ห้องน้ำค่อนข้างสะอาดค่ะ ถ้าเทียบกับรัฐอื่นๆนี่คือถือว่าสะอาดสุดเลย ตั้งแต่ที่ไปเที่ยวมาทั้งหมดนะคะ ก็หลังจากที่เราแวะร้านเขาแล้วนะคะ เราก็ ต้องเลี้ยวขวาเข้ามา ก็คือไม่ใช่ถนนใหญ่อีกต่อไปนะคะ จะเป็นถนนเล็กๆนะคะ แต่ทางก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนั่นแหละค่ะ ไม่กล้าหายใจเลยค่ะ พอมาถึงสะพานไม้ที่จะข้ามแม่น้ำมะลิคะนะคะ มองเลที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ให้นิลงเดินนะคะ นี่ก็ถามเขาว่าไม่ลงได้ไหม เขาบอกไม่ได้ เพราะว่าข้างหน้าเขาเนี่ยก็มีเสื้อผ้าของเรานะ ข้างหลังก็มีเสื้อผ้าของเรา แล้วถ้าเรานั่งอีกเนี่ย คือมันจะหนักเกินนะคะ ฉะนั้นเขาให้นี่เดินลง นี่ก็เดินไปถึงตรงนี้ แล้วก็เดินวนกลับมาอีก เดินไปก็เดินวนกลับมาอีก เพราะนี่กลัวความสูง นี่ไม่กล้าเดินเลยแล้วสะพานมันแบบเขย่าไปมาคือนี่ขาสั่นเลยนะคะทีนี้นี่ก็เลยเรียกนะคะน้องๆข้างหน้าว่าให้มารับนี้หน่อยนะคะนี่ก็โบกไม้โบกมือเขาก็นึกว่านี่ให้ถ่ายภาพนะคะเขาก็ตั้งใจยกกล้องถ่ายวิดีโอให้นี่เลยนะสุดท้ายเขารู้ว่านี่กลัวความสูงเนาะเขาก็วิ่งมารับถึงตรงสะพานเลยนะคะจับมือเขาแน่นขาสั่นแบบหายใจไม่ออกเลยบางคนอาจจะบอกว่าเวอร์ไปหรือเปล่านะแต่จริงๆมันเป็นโรคชนิดนึงนะโรคกลัวความสูงนะคะ
อันนี้เป็นแม่น้ำมูลานนะคะ เราจะคนที่นี่เขาจะเรียกว่ามูลานช่าง น้ำใสมาก
หลังจากนั้นก็นั่งมอเตอร์ไซค์ต่อค่ะทางก็แคบลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็เลยถามว่าปกติถ้าฝนไม่ตกเนี่ยนั่ง3ชั่วโมงจริงเหรอเขาบอกจริงนะคะแต่อันเนี้ยเรานั่งมาตั้งแต่9โมงเช้านะคะตอนนี้เนี่ยบ่าย4โมงครึ่งจะ5โมงแล้วยังไม่ถึงหมู่บ้านสุดท้ายหมู่บ้านศรียาตัมเลยค่ะเรายังต้องผ่านอีก1หมู่บ้าน2หมู่บ้านนะคะถึงจะถึงนะคะเริ่มท้อกันละ ก็มาถึงอีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะร้านค้าเล็กๆของเขาน่ารักมากเลยนะคะก็เราก็เลยหิวข้าวเนาะก็ให้เขาต้มมาม่าให้นะคะแล้วก็เลี้ยงสมาชิกของเราทั้งหมดเลยนะคะไม่ใช่นี้เลี้ยงคนเดียวนะคะก็คือกลุ่มที่ ไกด์ไทยเรา11คนที่เราไปขึ้นภูเขาเนี่ยก็เลี้ยงมาม่าต้ม คือเป็นมาม่าต้มที่อร่อยมากนะคะอร่อยมาก หลังจากนั้นก็เดินทางต่อค่ะเมื่อไหร่จะถึงก็ไม่รู้นะเขาบอกอีกแค่หมู่บ้านเดียวอีกแค่หมู่บ้านเดียวแต่นี่นั่งรถจากร้านชำมาเนี่ยประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆแล้วยังไม่ถึงสักทีนะคะ ว่าไปตอนหมู่บ้านพี่น้องชาวแอน ที่เมืองเชียงตุงกับคุณหมอนะคะว่าทางหดแล้ว เสิร์ชทางที่เมืองปุตาโอ ขึ้นภูเขาน้ำแข็งแบบโหดมาก ไม่กล้ามองทางเวลามองทางแล้วแบบไม่กล้าหายใจเลย ในที่สุดนะคะเราก็ได้มาถึงหมู่บ้านเซียตัมแล้วนะคะหมู่บ้านสุดท้ายก่อนที่จะต้องเดินขึ้นภูเขาน้ำแข็งนะคะคืนนี้เราจะพักกันที่นี่ค่ะ เรามาถึงที่หมู่บ้านเซียดำนะคะตอน6โมงกว่าๆนิดๆค่ะ นั่งรถออกจากเมืองปูตาโอมาประมาณ9โมงกว่าๆ9โมงเช้านะคะ9โมงครึ่งอ่ะตีไว้9โมงครึ่งมาถึงที่นี่6โมงเย็นกว่าๆค่ะก็ ไม่มีไฟฟ้านะคะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะเด็กๆก็เตะฟุตบอลกันนะคะ มองดีทันนะคะมองเลที่ขับรถพานิมาเนี่ย ไม่ล้มเลยค่ะพอมาถึงหมู่บ้านเซียตัมปุ๊บทางดีแล้วนะคะแกล้มทันทีค่ะโชคดีที่ไม่บาดเจ็บกันทั้งคู่เนาะก็ชาวบ้านเขาก็ไปที่โบสถ์มานะคะก็หิ้วข้าวของกินมาเนาะ ชาวบ้านน่ารักมากค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกันดีค่ะก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะพักกันที่นี่ค่ะหมู่บ้านเซียดำค่ะ พามาลา พามาลาพามาลา
ช่องเป้สั่งพามรา
พามาลาเซียตัมพามาลา ถึงแล้วนะคะหมู่บ้านที่เราจะมาพักคืนนี้ก่อนที่จะขึ้นภูเขาน้ำแข็งพรุ่งนี้เช้าปกตินะคะถ้าเมฆไม่เยอะเนี่ยข้างบนนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นภูเขาน้ำแข็งเนาะแต่ตอนนี้เมฆเต็มเลยนะคะ
ก็วันนี้ลาแล้วนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ